คนที่ฉันรอ
ประชาชนไม่เคยชนะ สุดกั้นเมื่อเห็นภาพพิธาและธนาธรอยู่ด้วยกันเมื่อคืนนี้ ทำให้นึกย้อนไปเมื่อปี หกสอง และปีนี้มันไม่ได้ต่างกัน ประชาชนเลือกมาแต่ไม่ได้ตามที่หวัง จะอีกกี่ครั้งประชาชนก็ไม่เคยชนะ ตกอยู่ในอำนาจของผู้ใหญ่บ้านเมืองนี้ ตอนนั้นธนาธรพูดว่าเมื่อพวกเขาไม่ให้ผมเข้าสภา ผมก็จะออกไปอยู่กับประชาชน
ในเมื่อเขาไม่ต้องการเห็นผมในสภา ผมก็ไม่อยู่ในสภายศถาบรรดาศักดิ์ต่างๆเหล่านี้ไม่มีความหมายกับผม
ขณะที่พิธาก็บอกว่าจนกว่าเราจะได้พบกันใหม่ อีกสี่ปีข้างหน้ายังไม่สาย แต่น่าเสียดายที่คนที่จะนำพาประเทศเจริญก้าวหน้ากับโดนกลั่นแกล้งทุกทิศทาง
ประเทศไทยเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมอีกแล้วครับตั้งแต่วันที่สิบสี่พฤษภาคม
นอกจากความผิดหวัง ประชาชนก็ยังได้แต่สงสัยว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เหมือนเป็นพิธีการ เป็นเพียงมุกขำขันที่ไร้ซึ่งความหมายเหมือนถูกหลอกให้ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียง แต่สุดท้ายประชาชนก็แพ้เหมือนเดิม
ถ้าเลือกตั้งแล้วได้อย่างนี้ให้พ่อมึงมาชี้เลยว่าอยากได้ใครชี้มาเลย
เส้นทางการเป็นนายกของพิธาคงไม่ได้ง่ายดาย แต่ก็กั้นไม่ได้จริงๆ ยิ่งเห็นสีหน้าน้ำตาคลอของคุณพิธาตอนถอดบัตรออกแล้ว รู้เลยว่าเขาต้องฝืนยิ้มขนาดไหน
You held me down, but I broke free.
ท่านพิธายิ้มหน่อยเร็ว
โดยคุณจตุรนต์ฉายแสงเองก็ได้โพสต์แทนใจประชาชน บอกว่าต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่สสทั้งๆที่ยังไม่มีโอกาสได้ชี้แจงข้อเท็จจริงกับใครเลย และการหมดโอกาสรับการเสนอชื่อเป็นนายกในสมัยประชุมแรกอย่างนี้ ไม่ชอบด้วยหลักนิติธรรมและรัฐธรรมนูญในวันเดียวกัน เป็นเรื่องที่หนักหนาสาหัสสำหรับนักการเมืองคนหนึ่ง
น่าเป็นห่วงว่าจะเป็นบรรทัดฐานที่ไม่ดี ต่อไปในอนาคตอาจจะทำให้การเลือกนายกรัฐมนตรีประสบปัญหา กลายเป็นทางตันของประเทศ
พวกคุณกำลังเล่นกับหัวใจของประชาชนที่มุ่งหวังในประชาธิปไตย แต่อย่างน้อยสสจากพรรคก้าวไกลก็ไม่เคยลืมประชาชน แม้เมื่อวานที่ผ่านมาพวกเขาจะโดนกระทำอย่างหนักหนาแค่ไหน พวกเขาก็ยังกลับมาหาประชาชนบนท้องถนน ทักทายอย่างยิ้มแย้มขอนับถือหัวใจของพวกเขาทุกๆคนเลยค่ะ
พวกเราทุกคน มารวมกันอยู่ที่นี่เพราะอุดมการณ์เพราะว่าเรามีความฝันที่จะเห็นประเทศไทยที่ดีกว่านี้ได้แต่ไม่ละทิ้งอุดมการณ์หรือเสาหลักของบ้านที่เคยมีอยู่ เราจำเป็นที่จะต้อง ถอดบทเรียนจากอดีตที่ผ่านมาว่าสิ่งที่เราเคยผิดพลาดแล้วทำมันให้ดีขึ้น ในพาหนะใหม่ที่พวกเรากำลังจะไปด้วยกัน พวกเราต้องก้าวต่อไปครับ